นี่นะคะแล้วก็มากันที่วัดศรีดอนคำนะคะวัดพระธาตุศรีดอนคำเป็น signature ของอำเภอลองที่ใครมาอำเภอลองก็ต้องมากราบไหว้นะคะแบบศักดิ์สิทธิ์มากเราไปชมกันเลย
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลน
อันนี้เป็นพระเจ้าผาโต้นะคะ เป็นพระไม้ใหญ่ที่แกะด้วยผาโต้นั่นเอง
คนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเฮามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเฮามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ร้านพิซซ่าบ้านปินนะคะ นี่ แล้วก็มาถึงแล้วเราไปดูกันเลยว่าเราจะมีอะไรบ้างตามมา
นี่นะคะเราก็ได้พิซซ่ามาแล้วนะคะหนึ่งกล่อง
กล่องละ70 บาทค่ะ นี่
เดี๋ยวเราไป
ทุกคนมาอุดหนุนได้นะ
ตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเฮามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน
นี่ค่ะเราจะมาชิมพิซซ่าที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ
เป็นพิซซ่าที่ signature ของอำเภอลอง เราก็จะพาไปกินขนมจีน
น้ำย้อย
น้ำย้อยนะคะ
ปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วอ้ายน้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพา
นี่สถานที่ต่อไปก็คือเรามาอยู่กันที่วัดสะแล่งนะคะ
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน
ในอำเภอลองเดี๋ยวเรา พาไปดูข้างในกันค่ะ
ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วอ้ายน้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ